สองวิธีเรียนรู้ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าในวันนี้คุณปรารถนาความสำเร็จในด้านใดของชีวิตก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพความรักนะคะ การคืนสู่สังคมนั้นนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้ความสำเร็จจากหนึ่งนะคะ คือประสบการณ์ของคุณเองค่ะ ไม่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ คุณต้องมองย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีที่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าเมื่อตะกี้นี้นะคะ คุณเคยผ่านบททดสอบอะไรมาบ้างนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านมาได้ยังไงนะคะ จงนำสิ่งสิ่งนั้นมาใช้กับปัจจุบันค่ะ เพื่อความสำเร็จของคุณนะคะ และสองเลยค่ะ คือการที่คุณต้องเรียนรู้ความสำเร็จจากคนอื่นนะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะ มันง่ายมากๆเลยที่มีคนสำเร็จมากมายมาแชร์ความรู้ให้กับคุณนะคะ คุณจงใช้มันค่ะ แล้วคุณสามารถสำเร็จได้อย่างง่ายดายแค่ใช้สองข้อนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ